โลกร้อนคืออะไร
มันคือโลกของผมที่กำลังจะพังทลาย
เหมือนคือสัญญาณของภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง
นี่มันต้องเป็นอาถรรพ์ของพญาคำลือแน่
พญาคำลือผู้ชั่วร้าย เขาจะทำลายทุกอย่าง
ข้าจะไม่มีวันยอมให้มันทำลายหมู่บ้านของเรา
เราต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง
ข้าจะไปกับเขา
ข้าจะนำทางเอง
ดูนั่นสิ ต้นไม้เหี่ยวเฉาไปหมด
มันแย่กว่าที่คิดไว้
ดินก็แห้งผาก ไม่เคยเป็นแบบนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ข้าไม่เข้าใจ มันเกี่ยวอะไรกับพญาคำลือ
มีความเป็นไปได้สูง ที่พลังงานจากพญาคำลือ คือตัวเร่งปฏิกิริยา
รอยสลักแปลกๆ นี่คืออะไร
ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อน
นี่คือ ตราสัญลักษณ์โบราณของพญาคำลือ
ระวังหน่อยนะ ป่ามันดูแปลก
กับดัก ถอยออกมาเร็ว
เกือบไปแล้ว
ๆ นี่มันต้องเป็นฝีมือของคนแน่
ต้องระวังให้มาก อาจมีอีก
วิเคราะห์สภาพแวดล้อม พบกับดักอีก 3 จุดในรัศมี 50 เมตร
แสดงตำแหน่งชัดๆไหมนะ
ย่องตามข้ามา อย่าส่งศีล
ตรวจพบกับดักสุดท้ายอยู่ด้านหน้า 5 เมตร
ๆ ไหนที่สุดก็ผ่านมา
ช้าก่อน มีคนอยู่
พวกเจ้าเป็นใคร บุกรุกเข้ามาในเขตหวงห้าม
ข้าจะเปิดทางให้
วิเคราะห์จุดอ่อนของคบลัน
กำลังประมวลผล พบช่องว่างที่ข้อต่อของชุดเกราะ
เฮ้อไหนที่สุดก็ช้ำมา
ระบบ AI สแกนสัญลักษณ์นี่หน่อย
กำลังประมวลผล ตรวจสอบพบ นี่คือรหัสเข้าสู่ประตูแห่งเงาของปราสาทพญาคำลือ